วิถีดั้งเดิมวิถีชนบทเป็นอีกเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปสัมผัสนะคะ ทีมงานเทคไทยบ้านในพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเขาเข้าใจเรื่องนี้ดีค่ะ เลยนำเอาข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนเข้ามาไว้ในโลกออนไลน์ แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมทางบ้านสืบค้นได้ง่ายขึ้นนะคะ สิ่งนี้ก็ทำให้ผู้คนรู้จักภูผาม่านเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
อีหลีแล้วนี่ ภูผาม่านนี่คือเป็นอำเภอที่หลายคนมองข้ามเป็นอำเภอลับแล ซึ่งช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีการค้นพบสื่อภาพถ่ายภาพเฮ็ดวิดีโอ หรือว่าสร้างคอนเทนต์ต่างๆออกไป
เวลามาเที่ยวภูผาม่านนะครับ ร้อยทั้งร้อยเขาต้อง search คำว่า ร้านอาหารในภูผาม่าน ร้านกาแฟในภูผาม่าน ที่พักในภูผาม่าน เกิดอะไรขึ้นถ้าเราไม่มีพื้นที่ที่เป็นนักพื้นที่หน้าร้านออนไลน์ในแผนที่ เราสูญเสียโอกาสในการทำการค้าการขาย เราก็พยายามผ่า ฉายภาพนั้นนะภาพรวมให้ออกว่า ใน ecosystem ในระบบของพื้นที่ครับมีอะไรบ้าง มันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออมาแล้วมันคุ้มที่จะไปต่อได้ ในข้อมูลของเว็บไซต์นั้นก็จะมีชื่อสถานที่มีรูปภาพประกอบว่าพื้นที่นี้มีอะไรบ้าง มี ทำสวนอะไรบ้างอะไรครับ ขึ้นอยู่กับข้อมูลแต่ละที่ ในนั้นก็จะมีลิงก์ที่เป็น location แบบ ปักหมุดจริง จะดีมากถ้าเกิดเรามีข้อมูลมากพอสำหรับผู้ที่มาเยือน จะทำให้เมืองเราสามารถเกิดเศรษฐกิจเม็ดเงินในพื้นที่ได้สูงขึ้น เพราะคนจะรู้สึกว่ามาที่นี่แล้วมีที่ไปเยอะแยะไปหมดเลย มันก็เกิดการกระจายรายได้ในพื้นที่
คุณผู้ชมคะชัดเจนนะคะว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีมีความสำคัญค่ะ แล้วก็มีความสำคัญต่อการไปต่อข้างหน้าในระดับชุมชนท้องถิ่นด้วยนะคะแต่